วันนี้เรามาทำถั่วทอดกันนะคะ ถั่วทอดกันนะคะทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ มีอุปกรณ์ไม่มากมายนะคะทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ อ่า เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลย อ่า ส่วนผสมของเรา มีแป้งข้าวเจ้านะคะสองถ้วยตวงนะคะ แป้งมันหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ กะทิหนึ่งถ้วยตวงนะคะ กะทิหนึ่งถ้วยตวง ไข่ไก่สองช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราตอกแล้วเราตวงสองช้อนโต๊ะนะคะ ถั่วลิสงสี่ถ้วยตวงนะคะ เรานำไปล้างน้ำและผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะคะ น้ำตาลทรายเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะ เกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ น้ำมันสำหรับทอดประมาณสองกิโลนะคะอ่าแล้วเรามีพิมพ์นะคะ เรามีพิมพ์ เดี๋ยวเราไปดูตอนทอดกันนะคะ พิมพ์ทำขนม ถั่วทอดนะคะอ่าเรามาผสมแป้งกันเลยนะคะ ผสมแป้งกันเลย เราผสมแป้ง เราเทรวมกันนะคะ แล้วใช้ไม้ ผสมนะคะ ค่อยๆเทส่วนผสมเข้าไปทีละน้อยละน้อยนะคะ เรากวนไปเรื่อยๆนะคะอ่าเรากวนเสร็จเราพักแป้งไว้ยี่สิบนาทีนะคะ พักแป้งไว้ยี่สิบนาที แล้วนำไปทอดนะคะอ่า เรากวนแป้งกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ อ่าพิมพ์ทอดขนมจะเป็นรูปร่างลักษณะนี้นะคะ เราซื้อที่ ตลาดนะคะที่ขายเครื่องขนมไทยนะบอกพิมพ์ทอดถั่วนะคะ เขาจะหยิบให้เลยนะคะอ่าถ้าเป็นในกรุงเทพจะมีที่สำเพ็งนะคะ ค่ะ อ่าเรา ไปทอดในน้ำมันให้ร้อนเพื่อเตรียมตัวทอดถั่วกันเลยนะคะ อืม พอเราได้พิมพ์เราไปทอดในน้ำมันร้อนมาแล้วนะคะ อ่าเราจะทอดแป้งกันแล้วแต่นี้เราใส่ถั่วลงไปก่อนเลยนะคะ ใส่ถั่วแล้วเราเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยนะ แล้วเราคนแป้งที่เราผสมมานะ ประมาณ ครึ่งพิมพ์นะคะไม่เต็มพิมพ์อ่าแล้วเราไปทอดกันเลยนะคะ เราไปทอดกันเลย อ่าพอเราเริ่มทอดเราค่อยๆใส่พิมพ์ลงไปนะคะค่อยๆหย่อน ค่อยหย่อนให้น้ำมันท่วมนะคะให้น้ำมันเขาจับตัว น้ำมันนี้เราจะไฟไม่แรงนะไฟ เป็นแบบไฟฟู่ไฟเร่งดีที่สุดนะคะอ่าหัวเร่งดีที่สุดเราจะดับ เร่งให้ไฟอ่อนได้นะคะน้ำมันเราจะไม่ไม่ไฟแรงนะ น้ำมันเราร้อนร้อนแบบไฟ อ่อนๆนะคะ อ่าพอเขาจับตัวได้แล้วเดี๋ยวเขาลอยขึ้นมาเองเลยนะคะเดี๋ยวเขาลอยขึ้นมาเอง อ่าแป้งเขาจะลอยขึ้นมาเองเลยนะคะ อ่าก็ปล่อยให้เขาลอยไปแล้วเราก็ไปหยอดตัวใหม่กันเลยเราไปหยอดอันใหม่กันเลยนะคะ เราก็ค่อยกลับไปเรื่อยๆนะคะ อ่า เราก็ใช้ตะแกรงพักน้ำมันเหมือนเราทอดกล้วยแขกเลยนะคะเหมือนเราทอดกล้วยเลยนะคะ ตัวไหนได้ก่อนเราก็ ตักขึ้นก่อนนะคะ แล้วเวลาเราเก็บเราใช้โหลเก็บนะคะใช้โหลใสโหลแก้วเก็บ อ่าตัวนี้ได้แล้วนะคะได้แล้วเราตักขึ้นไปพักน้ำมันรอเหมือนทอดกล้วยเลยนะคะ อ่า ตัวนี้เราก็กลับ เห็นไหมคะทำง่ายไม่ยาก เราทำไว้ทานเองก็ได้นะ เพราะว่าไปซื้อเขาเวลาอยากทานขนมโบราณนะไปซื้อที่เขาใส่โหลไว้ ที่เขาไม่ได้ทอดใหม่ๆนะมันนานนะ นะบางทีเขาทอดไว้หลายวันหลายอาทิตย์อย่างนี้นะคะ เราทอดใหม่ๆหนึ่งเราจะได้น้ำมันใหม่ แป้งใหม่แล้วเราก็ส่วนผสมเราก็ รู้ด้วยว่าเราใส่อะไรบ้างนะคะเราจะทานอะไรเราก็ใส่ไป ถ้าเราผสมแป้งได้เราจะใส่เป็นเผือก จะใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะจะมีกอยใส่ก็ได้นะคะจะมีกอยใส่ก็ได้ อ่าเราในเมื่อเราได้แล้วเราไปรอตอนทอดเสร็จกันแล้วนะคะเรามาเรามาจัดจานกัน อ่าเราทอดเสร็จมาแล้วนะคะหน้าตาสวยงามน่ารับประทาน เราไม่ใส่สีเลยนะคะสีจากไข่ไก่ธรรมชาตินะอ่าแล้วน้ำปูนใสเราดองเองนะคะ อ่าทุกอย่างเราทำเองเราสบายใจได้ว่าเราทานนะคะน้ำมันก็ยังใหม่ เราสบายใจได้นะคะอ่าทำไว้ทานเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยเราทำเสร็จแล้วพอเย็น เราเก็บใส่ขวดโหลแบบนี้เลยนะคะอ่าเราจะหยิบขึ้นมาทานเมื่อไหร่ก็ได้ ทำครั้งหนึ่งทานได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะคะอ่าหรือเราจะกลัวน้ำมันจะหืนแค่อาทิตย์เดียวเราก็พอนะคะ อ่าแล้วเรามาลองชิมนะคะพี่ปานจะชิมให้ดู นี่นะคะอืม อืม ได้ยินความกรอบไหมคะ กรอบมากเลย กรอบอร่อยมากๆเลยนะคะรสชาติพอดีสุดนี่เป๊ะเลยนะคะ ทำทานกันนะคะค่ะ เราจะทานกับกาแฟตอนเช้าหรือทำงานเหนื่อยๆมานั่งทานนี้ก็ได้มากเลยนะคะฟิลมากเลยค่ะ พี่ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะหากชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ปานมีคลิปที่ดีมีสาระประโยชน์ออกมาทุกวันนะคะเจอกันคลิปใหม่ค่ะ